เอ้ยพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดปวกซอยยายเพชรเนี่ยค่ะ เห็ดปวกไก่น้อยค่ะเพื่อนๆค่ะอุ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ ขาวขับถีบอยู่ <laughs> ยายเพชรเก็บ เห็ดปวกไก่น้อยยุ้มเอา อย่างหลายเติบ สิยุ้มไปให้คุณยายเด็ดขาเนาะ <laughs> เก็บไปให้คุณยายเด็ดขาคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดปวกไก่น้อยแล้วหนัวดิ แต่ว่าเราหันเก็บยาก ยุ้มเอานี่แหล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เราบ่แม่นว่าสิได้มีดูๆเด้เราเกิดปีละเทื่อเด้เห็ดปวก เก็บเอา เบิดแน่บ่เบิดแน่ ดึงเอา เห็ดปวกไก่น้อยสมซื่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ไผละตั้งชื่อให้เรา มันเป็นหน่อยสม <laughs> มึงเป็นดอกแล้ว <laughs> บ่เก็บแต่อยากได้เนาะเพื่อนๆเนาะเอ้ย เป็นยุมเป็นยุมอยู่ มึงพุ่นน่ะ พี่น้อง เอา บ่เก็บก็อยากได้ หลายอยู่ค่ะยุบเอา ยุบเอาให้คุณยายเด็ดขา เจ้าของเขาฝ่าไปลกกาเนาะ อืม <laughs> เก็บบ่แม่นว่าสิเก็บได้เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาตัวใดที่เอาได้ <laughs> มึงคุณน่ะเพื่อนๆคะเห็ดปวกเอ้ย ดอกเถาดอกหนุ่มโดยตั้งแต่เราเกิดแต่ว่านี่เพชรบ่ได้สังเกตเบิ่ง อยู่แถวหมองยายเพชรอัน ท้อนกาดนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อวานเราก็สิกำลังจูมมาละ ยายเพชรบ่ได้แนมขึ้นมาเบิ่งเนาะค่ะแต่เฮ็ดเวียก มื้อนี้เราละบาน มีดอกจูมก็มีบานแข็งก็มี ดอกเถาก็มี สงสัยสิหลายรุ่น มาเด้อเพื่อนๆเด้อมาเก็บเห็ดปวกซอยข่อยนี่นี่ เห็ดปวกได้หน่อย ทั้งเก็บทั้งอยากเฮ็ดเวียก ยุ่มนี้เราเฒ่าแน่ล่ะต้องใส่ออกแต่ว่าน กำเอา <laughs> โอ้ย เห็ดปวกไก่น้อย ยิงซะมาหลายแถขาวขับถีบอยู่เพื่อนๆถ้าบ่เอาก็สิได้แล้วเนาะ แน่ไปใส่มีแต่เห็ดแน่ ยุบยุบเอา <laughs> โอ้ย เอาแต่บ่เบิด <laughs> เราหลายหลายค่ะเพื่อนๆค่ะพี่ทั้งพี่ เอ้ย เห็ดปวกยังมาหลายแท้ ดอกแล้วก็ใหญ่แน่อยู่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงเนาะเพื่อนๆเนาะ แกงใส่บักพริกดิบใส่หน่อไม้ส้ม สดน้ำมันเอ้ย สิบ่แซ่บปะโถ หม้องนี้เราเกิดทุกปีค่ะ คู่ คู่น้องสา นาเราสิที่เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะคือสิเก็บม่วน ถ้าเราเกิดเป็นขาวๆแนวนี้ <laughs> หลายหลาย หลายหลายก็เก็บบ่ทนเนาะ <laughs> พูดน่ะ บืดเพิ่มผุนก็ยังเป็นขาวๆอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลายแถ่หลายว่าเอออย่าไปเก็บเห็ดหัวก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ โอ้ย